สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟ้าชาแนลชัยมงคลนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาหน้าคอกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เปิดเยอะมากควายก็มีแต่ตัวสวยๆเท่านั้นเลยนะครับ ทุกตัวสวยมากเลย อ่าวันนี้ก็ อ่าเช่นเคยครับขอฝาก ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับ ท่านไหนที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับสนใจถ่ายคลิป ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ ถ่ายให้ฟรีนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตรบกวน แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม ชื่อนายดิเรกจากแก้วครับ บ้านเลขที่ สิบสามทับสาม หมู่หก บ้านเนินเก้า ตำบลสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม อ่าลุงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อลุงวีครับ
ลุงวีเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้จะเปิดแม่นี้ให้ชมก่อนเนาะแม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่นี้ชื่อแม่
แม่แหวนครับ
แม่แหวน
แม่แหวน แหวนหรือแหวง
แหวนครับ แม่แหวน
แหวนใส่นิ้วเลยนะ
ครับผม <laughs>
โอเค อ่า <coughs> อยู่ในท้องมีไหม
มีอ่อนๆครับ
มีอ่อนไอผสมพ่อในไว้ครับ
ในท้องเป็นพ่อคุ้มฝูงครับ
อ๋ออยู่ในท้องมีพ่อคุมฝูงอยู่นะครับอยู่ในฝูงนี้ทับไว้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ครับ กี่เดือนพี่ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าได้
เดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วแล้วลูกเขาล่ะ
ลูกเป็นลูกของกรมปศุสัตว์ครับ ลูกของเด่นพิบูลครับ
อ๋อเป็นพ่อกรมปศุสัตว์นะครับ
ครับ
ชื่อพ่อชื่อเด่นพิบูลกรมปศุสัตว์ทับไว้เนาะ
ครับ ครับผม
อืม เป็นเพศผู้เนาะ
ครับ
สองแม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เจ็ด หมื่นสองพันครับ
เจ็ดหมื่นสองพันนะครับ ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่าส่วนสูงนะครับแม่แหวนนี่อยู่ที่อ่าร้อยสามสามนะครับ ร้อยสามสิบสามนะครับเจ็ดหมื่นสองพันนะครับเรียบดีแข้งขาดีหางไม่ดอกนะครับหางไม่ดอก ท้าย ท้ายกว้างครับ โอ้โหท้ายกว้างดี ท้ายกว้างดีครับรังนมดี โอ้โหรังนมใหญ่ครับ
ส่งลูกสวย
เออ
ให้ลูก
ท้ายกว้างดีนะครับแล้วก็มี มีอ่องนะครับมีอ่องอยู่ อ่าสองอ่องนะครับแล้วก็มีจุดใต้คางอยู่ครับครบเจ็ดจุดนะครับ มีเล็บดีครับ พร้อมลูกนะครับ ลูกอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามเดือนกว่าๆ
สามเดือนนะครับเพศผู้นะครับลูกเด่นพิบูลพ่อกรมปศุสัตว์ทับไว้นะครับ นี่ เจ็ดหมื่นสองนะครับ
ครับต่อรองได้ครับ
เจ็ด เจ็ดหมื่นสองต่อรองได้โอ้แม่อ่างนะครับ แม่อ่างดีครับ
กระดานเขาก็ใหญ่ดีครับ
กระดานเขาใหญ่ ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเดาถูกไหม
เนี่ยประมาณตัวที่สี่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ
ครับ
อืมอยู่ในท้องถ้ามีก็เป็นตัวที่ห้า
ตัวย่าในท้องครับ
อ่า แม่นี้ก็มีขวัญนะครับอยู่ใต้ตาสองข้างเลยนะครับ บางท่านอาจจะ อ่ารู้จักเรื่องราวของขวัญดีอ่าอยู่ใต้ตาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็อยู่ อยู่ฝั่งนี้ก็มีครับตรงขาหน้าก็มีนะครับ ยาวไปถึงสะบักนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับทั้งสองฝั่ง ผมเข้าไปถ่ายใกล้ๆเขาจะตกใจ สองแม่ลูกนะครับนี่คือลูกขวัญตรงนี้ก็มี อ่ายาวมาถึงตรงนี้นะครับ เชื่องครับตัวนี้เชื่อง <laughs> เจ็ดหมื่นสองนะครับอ่าวันนี้เปิดห้าแม่อ่ะปะเราไปที่ข้างในกัน โอ้วันนี้มีเยอะเลยครับเปิดห้าตัวเลยวันนี้เปิดห้าแม่ ยาลูกยายาแม่นี้ชื่อชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
เพิ่มทรัพย์ครับ
แม่เพิ่มทรัพย์นะครับ แม่นี้ชื่อแม่เพิ่มทรัพย์โอ้โหแม่นี้
อย่าอย่า
ยาลูกยายา
อ๋อ พี่แม่
กลัวๆอยู่เขา
แหวนไม่เป็นไรครับ
อ่า
<laughs> ยาลูกยา
ไม่ทำอะไรแล้วลูกเขาถ่ายรูปเฉย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 แก้เชือกจูงมาตรงนี้ดีกว่าครับมันเป็นมุมอับ กลัวเขาดิ้น แม่เพิ่มทรัพย์นี่ออกทรงนั้นหนานะครับ
อ่างหนาลึก
อ่างหนาลึกนะครับแม่นี้ท้ายก็สวย เออตรงแดดแดดนี่แหละครับ อย่าลูกอย่าอย่าอย่า มีลูกติดไหมครับเนี่ย
มีครับ
มีนะเป็นเป็นเพศอะไรครับ
เพศเมียครับ
เป็นเพศเมียลูกอายุเท่าไหร่
ขวบประมาณขวบสองเดือนครับ
อ๋ออยู่แล้วแล้วอยู่ในท้องล่ะ
ในท้องมีครับผสมช้างอุดรไว้
อ๋อช้างอุดรเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีใบใช่ไหม
ที่เขาใบ
อ่าเขาดูใบหน่อยครับ
อันนี้ปะ
ช้างอุดรอ่าใช่ใช่ครับ ชื่อชื่อชื่อแม่เพิ่มทรัพย์นะครับนี่นี่นี่
ครับผม อืมเสร็จเลยลูก
ชื่อแม่เพิ่มทรัพย์นะครับแล้วก็วันที่ผสมนะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบหกสี่นะครับ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าหกห้านะครับ อ่า
อ๋อ
พ่อที่ทับไปก็คือช้างอุดรนะครับ ได้ไปแล้วประมาณสักสี่เดือนกว่าๆนะครับ
ครับผม
สี่เดือนกว่าๆอยู่ในท้องนี่ครับสี่เดือนกว่าๆนะครับ พร้อมลูกเพศเมียใช่ไหมครับลูกติด
ครับผมใช่
เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สองแสนสองครับต่อรองได้ครับ
สองแสนสองหมื่นนะครับต่อได้นะครับส่วนสูงอยู่ ส่วนสูงอยู่ที่ ร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ
รอ ครับผม
ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ
เริ่มเริ่ม
เริ่มอะไรลูก
ยอลูกยอยอ
อ๋อ
เขาตกใจมากเลย ต้อง
เจ็บดี
เล็บดีครับเดินเขาดีครับ
เล็บเท้าดีนะครับ แข้งขาดีมากเลย อ่าผิวพรรณดีครับ
หนังหนาลูกมะพร้าวใหญ่
ลูกมะพร้าวใหญ่หน้าอกใหญ่นะครับ ยอลูกยอยอ ตัวยาวครับตัวยาว แต่
อืม
แต่เขาค่อนข้างจะไม่นิ่งนะครับ อ่า เขาตกใจ มีอ่องอยู่สองอ่องนะครับมีอ่องมีอ่องอยู่สองอ่อง เล็บดีครับกลมมน
ยอ
อ๋อ
อ๋อลูกยอ
เขาจะ
กลัวหมอฉีดยา
กลัวหมอฉีดยาเลย โอ้ตัวใหญ่ครับสูงสง่าดีครับสองแสนสองความลูกเพศเมียนะลูกอายุเท่าไหร่นะ ไหนไหน
ขวบสองเดือนครับ
ขวบสองเดือนนะครับ
เนี่ยตัวดำเลยครับไปไปลูกไป
ลูกลูกตัวไหนนะครับ
ตัวที่ไม่มีสะพาย
อ๋อตัวนู้นนะครับ อ่า
ไป ไป
ลูกตัวนู้นนู้นนู้นแต่ว่ามันอยู่ใน เอ่อ เป็นเพศเมียลูกก็เป็นพ่อคุมฝูงทัพใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับ
อืม
นี่ ไป
เอาลูกเหรอ
ไป ไป
ตัวนู้นแหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดินถ่ายเดี๋ยวผมจะพาไปชมใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาแม่นี้ล่ามไว้ก่อนก็ได้ครับ
เปล่า
โอ้แม่นี้ อ่าล่ามล่ามล่ามแม่นี้ไว้ก่อนก็ได้ครับ นี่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 มาแล้วใช่ไหมเนี่ย ลูกอ่านี่นะครับลูกของแม่แม่เพิ่มทรัพย์นะครับตัวนี้
ใช่ครับแม่เนี่ยลูก
นี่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 ตัวนี้ครับ เป็นเพศเมียครับอั้นดีครับ
คูณทรัพย์ครับ
พูนทรัพย์นะครับ อ่าแม่พูนทรัพย์นี่นี่นี่คือแม่พูนทรัพย์นะครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดนะครับ อ่าอยู่ใน
ลูกลูกชื่อคูณทรัพย์
อยู่ในท้องก็คือของช้างอุดรนะครับสี่เดือนแล้วนะครับ สองแสนสองนะครับต่อรองได้เนาะอ่ะไปเราเราไปที่แม่นี้ แม่นี้จะเชื่องเชื่องหน่อยนะครับ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ตะวันครับ
แม่ตะวันนะครับแม่ตะวันนี่ส่วนสูงอยู่ที่ ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับร้อยสามสิบเอ็ด มีอ่องอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแจ้มจ้ำนะครับมีจุด ใต้คางนะครับ
ลูกเท้าใหญ่เล็บดีครับ
อ่าเจ็ดจุดครบนะครับแล้วก็อ่องสองอ่องลูกมะพร้าวหน้าอกใหญ่นะครับ
ควายสาวท้องแรก
เล็บดีนะครับเล็บดีหางไม่ดอกเนาะ
ครับ
ไม่ดอก
หางไม่ดอกนะครับ อ่าแล้วก็มีขวัญอยู่ที่ อ่าตรงขาหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ตรงสะบักนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
นี่เป็นควายสาวท้องแรก
เป็นควายสาวท้องแรกใช่ไหม
ครับ
ลูกลูก ลูกติดมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ควายสาวท้องแรก
โอ้โห ท้ายสวยจริงๆครับแม่นี้ อ้วนครับ อ่า ท้องอะไรอยู่ครับเนี่ยท้องนี่อยู่เนาะ
ก้าวเจริญ
เดี๋ยวนะ แม่ตะวันนะครับนี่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  อ่า แม่พันธุ์ชื่อแม่ตะวันนะครับ แล้วก็วันที่ผสมคือ วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดหกสี่นะครับนัดคลอดก็วันที่สิบหกเดือนสิบหกห้านะครับ อ่าก้าวเจริญนะครับอยู่ในท้องได้อยู่ประมาณสักสามเดือนกว่าๆนะครับ สามเดือนกว่าๆเปิดไว้เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
หกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะ หกสิบห้าลูกเขาตัวไหนครับ
ไม่มี
โอ้โทษทีโทษทีลูกอยู่ในท้องเป็นแม่สาวนะครับลูกแรก
ควายสาวท้องแรก
หกสิบห้านะครับท่านผู้ชมครับอยู่ในท้องก้าวเจริญสามเดือนกว่าแล้วนะครับ
เล่นหนายาว
อ่า นี่ ขาดีเล็บดีครับ ช่องเขา ช่องเขาก็สวยนะครับ หกสิบห้าราคานี้ต่อรองได้นะครับ เป็นควายเหล่าไหนครับเนี่ย
เหล่าไทยนะ
เหล่าไทยเนี่ยเนาะ
ครับ
ส่วนสูงก็ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ อ้วนหนานะครับตัวนี้ ออกหนาหนา แม่ท้องแรกซะด้วยแสดงว่า อ่า โอ้ทนอยู่ได้ยังไงเนี่ยตั้งแต่สองขวบ ควาย เพิ่งท้องแรกถ้าบางตัวก็อาจจะไปตัวที่สองเลยเนาะ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ ไปเราไปอีก